หนึ่งสองสามสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกจักรพงศ์พงษ์วิเศษนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่านนะครับที่สละเวลามาให้พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์หน่วยจัดละหานทรายรัชดาภิเษกนะครับ ซึ่งจะมีคำถามอยู่ทั้งหมดหลักๆ5ข้อนะครับ คำถามแรกเลยนะครับ โครงสร้างและบทบาทขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับทาง คำถามนิดหนึ่งเนาะคำถามน่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างการบริหารในส่วนของงานของอบตหรือว่าเป็นโครงสร้างของเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนท้องถิ่นครับ
ถ้าเป็นส่วนท้องถิ่นเดี๋ยวผมเอาอย่างนี้เนาะคือโครงสร้างการบริหารท้องถิ่นโดยหลักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอยู่5ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็จะเป็นของการบริหารในส่วนของกรุงเทพมหานครเมืองพัทยา นะครับและเทศบาลอบจแล้วก็อบตมันจะมี5ส่วนแต่นอกนี้ก็สามารถแยกแยะในส่วนของกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาจะเป็นการบริหารงานแบบพิเศษนะครับในส่วนของอบจเทศบาลอย่างเทศบาลก็จะแบ่งรูปย่อยเป็นเทศบาลขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กอบตก็เหมือนกันก็มีอบตขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กในส่วนของเป็นโครงสร้างแต่ถ้าเป็นเรื่องโครงสร้างของการบริหารงานของอบตโดยเฉพาะอบตโคว่านเราเนี่ยการบริหารจัดการแล้วก็แบ่งมีส่วนเป็นกองนะครับของเราก็จะมีอยู่1สำนักปลัดแล้วก็อีก4กองก็จะมีกองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม กองช่าง นะครับตรงนี้จะมีแบ่งเป็น4กองนะครับที่เป็นส่วนของโครงสร้างการบริหารจัดการของท้องถิ่นของอบตโคว่านเรานะครับก็จะมีเพียงแค่นี้แล้วก็จะแบ่งส่วนย่อยว่ากองนี้มีส่วนงานนี้นี้ก็แยกแยะกันออกไปนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ประจำกองแต่ละกองตามอำนาจหน้าที่และก็ตาม ภารกิจของแต่ละตำแหน่งประจำกองนั้นๆนะครับ
แล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่านมีการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของการจัดสรรบุคลากรส่วนใหญ่ในการทำงานของอบตเรา ทรัพยากรส่วนหนึ่งโดยเฉพาะทรัพยากรบุคคลเนี่ยงานบุคคลเนี่ยนะครับเราก็บริหารงานโดยลักษณะที่ว่าตามอำนาจหน้าที่ตามตำแหน่งตามภารกิจตามตำแหน่งที่รับผิดชอบตามกองนะครับสมมติว่ากองสวัสดิการสังคมก็จะมีส่วนของนักสวัสดิการสังคมนักพัฒนาชุมชน นะครับที่จะมาอยู่ในกองนี้ อย่างสำนักปลัดของเราก็จะมีในส่วนของ งานบุคคลงานเรียกว่างานนักทรัพยากรบุคคล นักวิชาการสาธารณสุข นักวิเคราะห์นโยบายและแผน แล้วก็มีตำแหน่งอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างกองช่างก็มีผอ.กองช่าง มีนายช่างโยธา นักวิชาการงานช่างซึ่งจะอยู่ในกองนี้ก็จะแยกตามภารกิจตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละกองเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของงบประมาณอบต.โคกว่านเรามีการจัดทำงบประมาณ เป็นรายปีคือปีต่อปีนะครับอย่างปีนี้เราใช้งบประมาณของปี 2568 นะครับซึ่งเราทำข้อบัญญัติไว้ปี 2567 ซึ่งงบประมาณตัวนี้ข้อบัญญัติของอบต.จะได้ข้อบัญญัติแต่ในส่วนของเทศบาลก็เทศบัญญัติครับเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติเป็นของอบต.ก็ลักษณะคล้ายๆกันการจัดงบประมาณก็จะจัดในรูปแบบของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ของแต่ละท้องถิ่นนั้นจะทำในเรื่องไหนแต่จะมีในส่วนของที่ต้องจัดคือเป็นรายได้เป็นงบประมาณที่ต้องเป็นรายจ่ายเป็นรายได้ที่ก็มีการปลีกย่อยเยอะแต่ถ้าจะทราบก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังในส่วนต่อไปก็ได้นะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลมีการพัฒนาชุมชนและการวางแผนยุทธศาสตร์อย่างไรคะ
ในส่วนคำถามนี้ขออนุญาตตอบอย่างนี้เลยว่าในส่วนของอบต.เรายึด หรือทุกท้องถิ่นจะยึดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเป็นหลักคือตั้งแต่ 261 ถึง 2580 คือจะต้องอิงของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเป็นหลักแล้วก็ดูที่ภารกิจของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับเป็นหลักในส่วนของยุทธศาสตร์ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะมีการทำแผน เพื่อจะเป็นรูปแบบของการดึงมาการพัฒนาแต่ละที่อย่างแผนของเราที่ท้องถิ่นเราใช้ก็จะเริ่มมาจากแผนหมู่บ้าน ซึ่งทางท่านผู้ใหญ่ก็จะรู้ว่ามันจะมีแผนหมู่บ้าน ว่าเราจะทำอะไรมีโครงการมี รูปแบบแบบไหนที่เราต้องการที่จะผลักดันให้กับ ท้องถิ่นหรือหมู่บ้านนั้นได้ทำได้ใช้นะครับก็มีแผนหมู่บ้านแผนว่าเสมาที่แผนตำบลแผนตำบลมาที่แผนอำเภอแผนอำเภอก็ไปที่แผนจังหวัดนะครับแต่ส่วนหนึ่งของแผนตำบลก็จะบริการกันระหว่างตำบลกับท้องถิ่นก็จะเอาของตำบลมาของอบต.เราก็จะร่วมใช้ด้วยกันในส่วนไหนที่ความจำเป็นแล้วก็มานับหนึ่งนับสองนับสามในความจำเป็นก็วางเป็นขั้นเป็นตอนไว้นะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน มีผลงานดีเด่น เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป ด้านใดบ้างครับ
ในส่วนตรงนี้ขออนุญาตตอบคำถามแบบนี้แล้วกันนะครับในส่วนของอบต.โคกว่านเราในส่วนของ กิจกรรมหรือรางวัลที่โดดเด่นของเราที่ผ่านมาเราเคยได้รับรางวัลในเรื่องของ กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นซึ่งได้รับรางวัลระดับ โซนดีเด่นนะครับแล้วก็แต่สำคัญที่สุดสิ่งที่ดีใจที่สุดหรือว่าประสบผลสำเร็จที่สุดคือในส่วนของที่เราได้ทำงานแล้วก็เราได้สร้างคุณภาพชีวิตได้มีโครงสร้างพื้นฐานได้มีระบบสาธารณูปโภคที่เพียบพร้อมในระดับหนึ่งที่สามารถที่จะดำเนินการได้ในระดับท้องถิ่นของเราตรงนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในฐานะที่ตัวเองก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่น สิ่งที่ดีใจที่สุดคืออบต.เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบในหลายๆที่ในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นการ ผลักดันในเรื่องโครงการในเรื่องของแบบเกษตรตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเรามีโครงการซึ่งเป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่าเราได้ทำเพื่อประโยชน์กับพี่น้องเราเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ประชาชนทั่วไปที่สามารถมาดูเป็นแนวทางและนำไปปฏิบัติได้นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจและสิ่งที่ดีใจที่สุดคือพี่น้องเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีระบบต่างๆที่ดีมีการดูแลพี่น้องเราในทุกภาคส่วนได้เป็นอย่างดีนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนอกเหนือจากรางวัลครับ
ครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งครับด้านจริยธรรม และความรับผิดชอบของผู้นำ ผู้บริหารองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นมีการสร้างธรรมาภิบาลในองค์กร การป้องกันและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของด้านจริยธรรมเนาะตรงนี้ในส่วนของผู้นำทุกภาคส่วนและทุกคนที่มีความเป็นผู้นำก็ต้องนำมาใช้ในส่วนของการเป็นผู้นำที่ดีมีความซื่อสัตย์มีความโปร่งใสมีความรักชาติเทิดทูนชาติเทิดทูนสถาบันนะครับในส่วนของการทำงานในส่วนของความรับผิดชอบของผู้นำโดยหลักแล้วในการมาเป็นผู้นำท้องถิ่นหรือผู้นำในส่วนต่างๆไม่ว่าในส่วนของข้าราชการหรือว่า ในส่วนของท้องถิ่นเองการเป็นผู้นำในส่วนความรับผิดชอบมันเป็นความยิ่งใหญ่ในการที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนนั่นคือหน้าที่หลักมันเป็นความรับผิดชอบที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องของเราหรือประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความสุขให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องทำอีกอย่างคือความรับผิดชอบต่อหน้าที่เนี่ยเรารู้อยู่ว่าเรามีหน้าที่เป็นนายกอบต.เป็นผู้นำท้องถิ่นเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของนายกท้องถิ่นเราก็ต้องรู้ว่าโดยหน้าที่ของเราต้องทำอย่างไรมีความ สิ่งที่ต้องทำหรือความรับผิดชอบต่อชุมชนหรือต่อพี่น้องเราต้องดำเนินการอย่างไรสำคัญที่สุดคือเราต้องเห็นประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ หน้าที่ของนายกจะต้องทำอย่างนั่นคือส่วนที่เราต้องรับผิดชอบทุกอย่างในความเป็นอยู่ของเขาในการดูแลเขาให้ดีแค่นั้นเองครับ ในส่วนของต่อมาในส่วนของคำถามเนาะในส่วนของการสร้างธรรมาภิบาลในองค์กรนะครับอย่างหนึ่งที่สุดตัวผู้บริหารเองก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรม มีความเป็นกลางมีความเสมอภาคในการทำงานต่อจนในส่วนของลูกน้องนะครับหรือพนักงานในที่เรากำกับดูแล ก็ต้องมีในส่วนของการดูแลการให้ความสำคัญ การเสริมแรงเสริมขวัญกำลังใจโดยที่ไม่เลือกปฏิบัตินะครับในส่วนของขวัญกำลังใจก็ในเรื่องของการอบรมการเลื่อนขั้น การพิจารณาขั้นหรือการสร้างสวัสดิการอื่นๆที่ให้กับพนักงานของเราก็จะมองถึงพนักงานเป็นหลักให้ความสำคัญเป็นหลักโดยที่ผู้บริหารจะต้องเข้าถึงพนักงานก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเข้ามา ให้เราได้ช่วยเหลือนั่นคือเป็นสิ่งที่จะต้องทำสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวผู้บริหารเองที่ต้องมีความยุติธรรมแล้วก็จริงใจในการทำงานอย่างนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญในการดำเนินการในทำงานร่วมกับพนักงานนะครับ ส่วนหนึ่งในเรื่องของความโปร่งใสความรับผิดชอบของประชาชนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในส่วนของการทำงานในส่วนของถิ่น นะครับความโปร่งใสในนี้ในเรื่องของการโปร่งใสในของการทำงาน ในทุกๆอย่าง ในส่วนของความโปร่งใสท้องถิ่นเรามันมีหน่วยงานระบบการตรวจสอบที่ชัดเจนนะครับอย่างในองค์กรเราก็มีตรวจสอบภายในนะครับ ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นส่วนสำคัญซึ่งเป็นกฎระเบียบหลักของเราเราก็จะต้องมีในส่วนของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการ รู้เห็นในเรื่องของโครงการต่างๆที่เป็นเรื่องของอบตที่จะทำเรามีจุดประชาสัมพันธ์ที่ประชาชนสามารถรับรู้ข่าวสารได้อย่างทุกอย่างที่เขาอยากจะรู้และนอกจากนั้นมีพรบข่าวสารที่ในส่วนของพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่สนใจหรืออยากรู้ในเรื่องของงานต่างๆของอบตก็สามารถมาขอได้ตามพรบข่าวสารซึ่งไม่มีการปิดเป็นความลับในทุกเรื่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งในความรับผิดชอบของประชาชนในเรื่องของความโปร่งใส เราต้องให้เขาเข้าถึงในทุกโครงการของเราเราจะมีให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในทุกโครงการไม่ว่าเป็นโครงการในด้านโครงสร้างพื้นฐานก็จะมีประชาชนมาตรวจสอบมาดูมาช่วยควบคุมในการก่อสร้างผู้ที่มีความรู้ด้านการก่อสร้างหรือด้านกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนั้นแล้วก็เชิญมาเชิญทุกหน่วยงานเรามีภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันตรวจสอบดำเนินการทำให้ประชาชนได้มีความเชื่อมั่นและเขาสามารถเข้าถึงตรวจสอบได้นี่คือส่วนสำคัญนะครับ
ครับก็ สำหรับในการ มาสัมภาษณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่านนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายก จักรพงศ์ หงส์วิเศษนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่านนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ